คนปั่นไหนนี่
เออ
กินแตงโมปั่นใส่นม
นี่อยู่ไม่พี่อยู่อินเดียปะเนี่ย
เผื่อไว้ก่อน ก็เห็นแกวันนั้นยังใส่อะไรอ่ะไอ้ได้น้ำผลไม้ที่มีสีสีเยอะๆใส่นม
อันนั้นมันเรนโบว์มันไม่เกี่ยว
มันไม่ใช่น้ำผลไม้ด้วย
โอ้ยตายแล้ว ดูอ่ะดูหน้าคนพูดนะอันนี้คนนี้
เอาโกโก้หวานน้อย
ไหนๆก็ไหนๆแล้วฉายให้ดู อาจารย์ยังขำมาคิดดูอ่ะ อาจารย์บอกอะไรวะเนี่ยศิษย์กู แตงโมแตงโมนมเฮ้ยอาจจะเป็นไอ้นี่ก็ได้
มีสถานที่ปฏิบัติแบบนี้เนาะ เดินได้ทุกจุดเลยเดินเดินจงกรมได้ทุกจุดเลยนะ
จริงฮะ
แล้วเนี่ยเนี่ยอย่างที่บอกว่าทำเป็นกุฏิอย่างเงี้ยหลังๆหลังๆไม่ต้องใหญ่ขนาดนี้ก็ได้ ยื่นลงน้ำยื่นลงน้ำ
แล้วตรงตรงกลางนี่ก็เป็นแบบบรรยายนะอาจารย์แล้วก็ลูกศิษย์นั่งล้อมๆนะอาจารย์
กุฏิใครกุฏิมัน
สวย ป้าบุญสาขาห้าครับพี่พี่จิ๊บพี่จิ๊บ
ได้ครับ
สาขาห้าครับ
อาจารย์ครับ
ป้าบุญร้านป้าบุญสาขาห้าครับผม สาขาห้านะฮะ อ่าใครใครใครมาใครมาเที่ยวแถวนี้นะฮะ ใครมาเที่ยวแถวนี้นะผ่านมานะมาได้เลยนะแบบ ใช่ใช่นี่ตามตามที่คุณน้ำตาลนี่เดี๋ยวผมปักหมุดมาให้แล้ว ป้าบุญสาขาห้าจ้าบางแสน ชลบุรีชลบุรีจ้ะชลบุรีเอ่อ แถวบางละมุงครับ
บัวปลาร้ากุ้งดิบหนึ่งค่ะ ข้าวราดผัดพริกแกงทะเลใส่ไข่ดาวหนึ่งค่ะ พิซซ่าฮาวายเอียนหนึ่งค่ะตำไรบัว
ราคา
รวมมิตร
ผมว่าราคาไม่แรงนะ
กินหมดเหรอนะ
ใส่ปลาร้าหนึ่งค่ะ
ใครสั่งอ่ะ
ก็เนี่ยค่ะ
แล้วก็ตำข้าวโพดทะเลหนึ่งค่ะ ข้าวผัดกุ้งจานเล็กหนึ่งค่ะยำวุ้นเส้นทะเลหนึ่งค่ะ
กี่อย่างอ่ะ
ไม่รู้สั่งแค่อย่างเดียวจานเดียวมันสั่งอาหารจานเดียว
โกโก้ร้อนหนึ่งค่ะ อัญชาน้ำผึ้ง
เฮ้ยใครสั่งเยอะจังวะ ดูหน้า
แตงโมปั่นหนึ่งค่ะโกโก้เย็นหนึ่งค่ะโกโก้ปั่น
ใคร โอ้โห
มีอยู่แค่นี้กินหมดเหรอ เอาพอประมาณ
อะไร อาหารจานเดียวอยู่เพิ่งยกเลย อาหารจานเดียวอยู่
ไม่ สั่งอาหารจานเดียวไม่ใช่เหรอพวกพี่อะ
จานเดียวก็ส้มตำอ่ะแม่สั่งส้มตำ
ผมสั่ง
โอ้สิบอย่างมันเยอะมาก
เออ
สั่งส้มตำ
หนึ่งสองสามสี่ห้ากินแค่หกคนเนี่ยนะ
มีแต่คนตกใจ
เจ็ด
อาจารย์ผม ผมแค่อย่างเดียว
หกแหลมไม่ได้กิน
การสั่งส้มตำ
แหลมกินหรือเปล่า
ผมแค่กินแซมๆเฉยๆครับไม่ได้ไม่ได้สั่งอะไรครับ
ไหนทวนให้อาจารย์ฟังหน่อยมีอะไรบ้าง
มี ต้มยำไก่ทอดใบมะขามอ่อน
ทุกคน ตกใจ ผมก็ตกใจว่าสั่งอะไรกัน
ตำปลาร้าแซลมอนหนึ่งค่ะ
จัด จัดการเลย
ไข่เค็มหนึ่ง
คุณน้ำตาลไม่น่ารักแล้ว
ปลาร้ากุ้งดิบหนึ่งค่ะ
โอ้โหคนดูเป็นพันเลย ตายแล้วตาย
ตำไรบัว
สั่งอะไรกันเยอะแยะ ดูหน้าอาจารย์ดิ
ใส่ปลาร้าหนึ่งค่ะตำข้าวโพดทะเลหนึ่ง
เฮ้ย เกี่ยวอะไรกับเขา
ข้าวผัดกุ้ง
ผมไม่ได้สั่ง
ค่ะยำวุ้นเส้นทะเลหนึ่งค่ะ
ส้มตำกับยำวุ้นเส้นเยอะไปหมดเลยมันมีกี่อย่างส้มตำกี่จานอ่ะ
ส้มตำหนึ่ง
ใครสั่งวะ
ส้มตำสาม
สาม
ก็มีปัดมีแม่แล้วก็
ไม่ต้องมองนี่ไม่ได้สั่งส้มตำเลย
อันนั้นส้มตำแซลมอนของใคร
ที่รู้ผมที่รู้ผมสั่งผมสั่งไอ้นี่ อัญชันน้ำผึ้งมะนาว กับพิซซ่าแค่นั้นเอง
ยำวุ้นเส้นไม่ต้องเอาก็ได้
ผมไม่ได้สั่งอะไรเยอะ
เอาแต่ข้าวผัดพอ
พิซซ่าไม่เอาแล้วค่ะ
พิซซ่าใคร
ไม่เอาไม่เอา ผมสั่งตอนแรกผมสั่งไว้ฮะ
กินได้ถ้าจะ
ไม่ไม่ไม่ ผมสั่งมากินด้วย
ไม่เอา
ไม่ใช่จะแค่งงว่ามันมันเยอะมากมายมหาศาลขนาดนั้น
โดนแล้ว
ไม่ถ้าสั่งไปแล้วก็เอาไปไม่เป็นไร
โดนแล้วอาจารย์ไม่คนมันมีแปดคนสั่งมาเป็นสิบ กินเยอะๆบอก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  หมั่นไส้คุณน้ำตาลจังเลยบ๊อบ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 อะไรเนี่ย ยิ่งหน้าสิวหน้าขวานมาบ๊อบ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  เออ เออไม่น่าไม่น่ารักเลยนะครับคุณนะครับ ยกเลิกสายยกเลิกแล้ว คุณ ยกเลิกทั้งหมดแล้วกินอาหารอาหารปลา เกียรติเออขออนุญาตขออนุญาตเกียรติอ่าคุณน้ำตาลสักห้านาทีนะฮะ
ได้ครับ
ผมผมบล็อกคุณห้านาทีได้ไหมฮะคุณน้ำตาลนะผมขออนุญาตบล็อกคุณห้านาทีนะ เออนิสัยไปไปอยู่กับน้องนุ่นไปคุณน้ำตาล พอกันเลย โอ้ดูปลาดิโอ้ชอบ นี่ดูปลาดูปลา ปลาตัวใหญ่มาก บ๊อบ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 เอ้ยไม่ใช่ โอ้ดูดู
เพิ่งกินกันไปเมื่อสองชั่วโมงที่แล้วหิวอีกแล้วเหรอ
ยังไม่หิวเลยครับ
มหัศจรรย์มากเลยอ่ะ
กองทัพเดินด้วยท้องค่ะ
อืม
มันจะมีแต่ส้มตำค่ะไม่มีข้าว เดี๋ยวไปสั่งทีหลังก็ได้นะ
แต่ <laughs> พี่แนทนิสัย <laughs> เออเขาแค่อวบระยะสุดท้าย <laughs> มีสัตว์น่ารักเยอะๆใช่ครับ รู้สึกว่าจะมีมีแพะมีเต่า มี อาจารย์ครับอันนั้นมันมันมันเรียกว่าอะไรหนูเหรอครับหรือว่าอะไรนะ
ใช่หนูแคสบี้
หนูหนูแคสบี้ฮะหนูแคสบี้
นี่ยังมีอยู่สองตัววิ่งตรงนี้
เอออ๋อนี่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 เนี่ยนู่นนู่นนู่น
เข้าไปแล้ว
ไม่รู้เห็นเปล่า หนูหนู อ้าวไปไหนแล้ววะ นี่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 ยืนหันหลังอยู่นี่ <laughs> ยืนหันหลังนี่เห็นปะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย <laughs> หนูหนู
ใต้ใต้
เออนั่นไงนั่นไงมาแล้วโอ้ตัวมันเริ่มเลยนะ เห็นปะ หนูหนูเออ เห็นแต่นิ้ว
เห็นแต่อะไรนะ
น้องนุ่นแม่ไอเด็กคนนี้ไอเด็กคนนี้ชื่อนุ่นแม่ น้องนุ่นเนี่ยไอ้น้องนุ่นเนี่ยเด็กแสบ เด็กแสบ เออให้ดู <laughs> ให้ดูหนู
น้ำเปล่า
เออ
สองสามใส่เอาน้ำเปล่านะลูกสี่
ทำไมนิ้ว จ้าน้ำเปล่า
หมีห้า หกอ่าหกห้า
ใส่น้ำแข็งทุกแก้วนะคะ
ร้านป้าบุญใช่ร้านป้าบุญสาขาห้าฮะ
ค่ะ
ถูกต้องถูกต้องเลยถูกต้องครับถูกต้องใช่ จะนั่งดูปลาแล้วตอนนี้
ป้าบูนแอลกอฮอล์มีหนึ่ง
<laughs> อันนี้เมนูชาเขียวรักสุขภาพ
ชาเขียวใช่ไหม
ไม่น่ารักนะ
ไม่น่ารัก
<laughs> แต่ละอย่างไม่น่ารักนะ
ดู
หมายถึงว่า
เจ้มจนเหลือเกิน
เข้มนมเนม
นมเนยเจ้มจนมาก
อืม ปลาเยอะมากใช่เยอะเยอะมากฮะ เยอะสุดๆกล้องชัดมากโอ้จริงจริงเหรอ
แล้วได้สั่งข้าวเหนียวไปหรือเปล่าอ่ะ
จริงเหรอครับพี่
เอาไม่สั่งข้าวเหนียวอ่ะ
กล้องชัดเหรออ๋อ
ไม่มีกินข้าวเหนียวเลยเหรอ
กินกับอะไรข้าวเหนียวมันเป็นอาหารหนัก
ก็ส้มตำก็จะได้อิ่มๆไง ทำไมกินแต่กับทำไมไม่กินข้าว
อะไรหนูหนูยิ้มเขาถามอะไรเหรอผมไม่เห็น
มันจะได้อิ่มไง
ถ้าถ้าผมเห็นนี่เดี๋ยวเดี๋ยวผมได้จัดการให้
มีเหรอข้าวเหนียวมีเหรอมีปะ
บล็อกเลยไหมบล็อกเลยไหมบล็อกเลยไหมอ่าบล็อกเลยเดี๋ยว
ไม่น้ำมองเขาสั่งข้าวไปแล้วไง
ชื่ออะไรนะหนูยิ้มหนูเยิ้มเหรอหนูเยิ้มเหรอ
ก็นั่นไงคนอื่นน่ะไม่กินข้าวเหนียวเหรอ เราไม่เอาข้าวเหนียวเหรอ
ไม่ไม่ใส่ ไม่ใส่นมหรือเปล่าใส่นม
อ่าโอเคเจอแล้ว
ไม่เราจะเอาข้าวเหนียวอะไรกัน
หรือเปล่านะ
เจอแล้ว
ไหม
ไม่
เจอแล้ว
อันนี้แตงโมปั่น
ผม ผม
ของเขาของเขา
ผม ผมคิดคิดว่าเป็นอะโว
ไม่เราเอาข้าวเหนียวไหม
อะโวคาโดไม่เอาผมเอาข้าวผัดครับ
เราข้าวเหนียวไหม
แหลมเอาข้าวผัดไหมเอ้ยไม่ใช่เอาข้าวเหนียวไหม
เอาข้าวเหนียวหนึ่งพอแล้ว
เอาป่ะ
โอ้ยังครับผมยังอิ่มอยู่เลย
อ่ะเราข้าวเหนียวไหม
ไม่ครับ
แหลมอันนี้ของหนูเปล่า
อาจารย์
ไม่มีใครเอา
จาน ผมเอง
ของแหลม
อ้าว
ให้แหลมไปก่อนอาจารย์ยังไม่กินกาแฟอาจารย์เอามาป่ะ
ก่อน
เรียบร้อยครับเรียบร้อย
เดี๋ยวไปเอา
จัดการจัดการหนูยิ้มไปแล้วห้าหนึ่ง <laughs> ถามไม่รู้เรื่อง
มีสิ เดี๋ยวดูตรงนี้สิ
เขากำลังอารมณ์ดีๆกันอยู่
โอ้ไม่มีเลยเอาออกไปหมดแล้ว
มาถามอะไรไม่เข้าท่า
เอาดี
บ๊อบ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  คน
ขอบคุณครับ
คุณน้ำตาลหายไปแล้ว
พี่หมีไม่มีไม่เอาก็ไม่เอา
อ๋อลืมไปว่าผมไม่นี่ผมเพิ่มว่าผมผม
ไปเอาก่อนเอาให้อาจารย์
ผมบล็อกเขาไว้ประมาณห้านาทีไม่คุยกับเขาห้านาทีนะ
แตงโม
ไม่คุยกับคุณน้ำตาลห้านาทีนะ
ตกลงข้าวเหนียวเอา
บล็อกไว้ก่อนนะ
น้ำตาลน้อยครับ แล้วแตงโมกินน้ำ
มามาได้ครับมาได้มาได้มาได้ มาได้
เป็นแตงโมปั่นสองแก้วนะคะ
อะไรเหรอ
แม่สั่งข้าวเหนียวเผื่อเรา
เอ้าสั่งมาไหมผมไม่ได้กิน
ก็จกเขาไอ้นี่ไง
แล้วก็มีข้าวเหนียวสองนะคะ
อะไรของหนูอ่ะ
จกพิซซ่า
ไม่ใช่ไม่ใช่เต็มเส้นไปแล้ว
ข้าวเหนียวสองค่ะแค่เหนียวสอง
<laughs> อืม
ๆจะอ้วนแล้วนะเนี่ยกินของเขามั่งเนี่ย
กินไปก่อนถ้าไม่พอเดี๋ยวค่อยสั่งใหม่เหลือแล้วมันน่าเกลียด
อ๋อเป็น อ้าวเขานั่งกันยังไง
<laughs> พิซซ่าข้าวเหนียวข้าวคุณ
ไม่อันนี้เขาไว้นอนไม่ได้นั่ง
เอาไว้อีกอย่างนี้ไง
กำลังไปนะมาสิคุณพี่ไมค์มาสิมามาดีมา มาเลยมาเลยมาเลยสบายดีครับสบายดีสวัสดีครับพี่วิ
ตัวนะ นั่งลงเออดิฉันจะชี้เนาะ
วิมีไก่ด้วย ไก่อะไร
ไก่เหมือนบ้านพี่กวางไง
ไก่ไอ้นี่ป่ะอาจารย์
ที่มีหัวออกออกแล้วมีขนที่ตีนอ่ะ
ที่แพงๆป่ะฮะ
เออไอ้ชิคเก้นอะไรทุกอย่าง
เอออุ้ยดูดิดูดูวิ่งดิ
ไก่สวยเนาะ
เออ
ตัวนั้นน่ะ ตลกดูหัวฟูไม่เซ็ตผมไม่เรียบร้อยอ่ะ
นั่นน่ะ <laughs>
เฮ้ยเป็ดตัวนั้นมีหงอนด้วยอ่ะ
ไอเป็ดเปล่าไก่
เป็ดใช่เหรออาจารย์เป็ดเหรอ
นั่นน่ะมันมีหัวมีหงอนที่หัวเห็นป่ะ
โนโนโนไก่
มันเป็นเป็ดพันหนึ่งหรือเปล่า
เหรอ
เห็นไหมมีหอนมีหนที่หัวเห็นป่ะ
มีเขาเรียกว่า
มีสองตัวใหญ่อะนะมีหนที่หัว
อ๋อใช่เอ้ยนั่นน่ะสิอาจารย์ใช่หรือว่ามันสลัดขนหรือเปล่า
ไม่ใช่เป็นพันธุ์ของมัน
อ๋อเป็นพันวันเหรอฮะเอ้ยเก๋อะเห็นไหมทุกคนเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเห็นไหม
ใช่ แต่เคยเห็นอยู่มันเป็นพันธุ์มันมันจะมีขนที่หัว
อ๋อเป็นพัน
โอ้
ไม่ใช่ห่านอาจารย์บอกเป็ดห่านที่ไหนล่ะ
เป็ดเป็ดเป็นเป็ดชนิดหนึ่ง
โอ้ยหัวหมูแล้ว
ไก่นี่ชื่อไก่อะไรก็ไม่รู้ที่มีขนที่ขากับมีขนที่หัวเนี่ย มันอยู่ปนกันหมดหนูแกสบี้ก็เดิน
อืม
นี่นี่อันนี้คือไก่งวง
อ๋อนี่ไก่งวง
ไอ้วันนั้นไม่ใช่ไก่งวง ไอ้วันนั้นมีหงอนขนาดนั้นอีเนี่ยเนี่ยงวงของจริงเลย
<laughs> แล้วมันตัวใหญ่เกินนะอาจารย์เนอะ
ไอ้นั่นเหมือนไดโนเสาร์เลย
เหมือนไดโนเสาร์ใช่ ชลบุรีฮะชลบุรีชื่อร้านป้าบุญ ร้านป้าบุญสาขาห้า บางละมุงชลบุรีครับผม
เออเอามา อันนี้ของคุณแม่
อาจารย์เขาเขาบอกว่าไก่อะไรนะไก่ชิกกี้ครับผม
เออไก่ชิกกี้ใช่ใช่
อ๋อ นกอีก่อย
แต่ไก่ชิกกี้อ่ะถ้าเลี้ยงอ่ะจะต้องแยกกันนะเพราะไม่งั้นมันไปเอากับไก่ตัวอื่นอ่ะพันธุ์มันเละหมด
อ๋อ
ลูกออกมาจะค่อยกลายพันธุ์เรื่อย
ผสมพันธุ์เขาเรียกผสมพันธุ์
คุณน้ำตาลบอกไก่ชิกไก่อะไรเนี่ยไก่อีอีก่อยอะไรอาจารย์ คือ
ๆอ๋อไก่อีก๋อย
ไก่ <laughs> อันนี้ไม่ได้
ใช่อีนกที่นู่นเนี่ยนะเออเหมือนไก่อีก๋อยอยู่
ไม่ได้ไม่ได้กวนใช่ไหมคุณน้ำตาลไก่อีก่อย
ในนี่ไงการ์ตูนไง
เอาละ
ปู่ซ่าอะไรอ่ะ ปู่ซ่าท้านรกอะไรอ่ะ
ปูซ่าทานรก การ์ตูนอะไรปูซ่า
ไอ้ปู่อ่ะปู่ซ่าที่มีเด็กใส่ชุดทหารใส่ชุดลูกเสือ
แหลม
อ๋อ
แล้วที่มันลากบ้านไปด้วยอ่ะมีลูกโป่งอ่ะ
นึกออกครับใช่ครับ ที่เอาลูกโป่งผูกกับบ้านแล้วลอยขึ้นไปเลย
เออ เออแหละ
อู้ลืมอ่ะ
คนกินไปก่อนแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยสั่งใหม่ก็ได้มั้ง
มันชื่อหนังว่า Going Up หรือยังไงเนี่ยครับ
ปัดปัดไม่กินข้าวเหรอลูก
อืม
ปู่ซ่ามหาภัย
ปัด ปัด
อ๋ออัพอัพอัพ
เออ
อัพอัพอัพ
อาบเอออาบ
ยู พี Up
ใช่ขอบคุณมากครับพี่การ์ตูนอ้าว
คำว่าอาบคำเดียวสามารถแปลได้หลายอย่างมากเหมือนคนหนังไทยอ่ะ
โอ้ย
ชื่อภาษาอังกฤษนิดเดียวแปลหาอะไรไม่รู้ยาวเหยียดไปหมด
คุณน้ำตาลบอกปู่ซ่าบ้าพลัง อัพโอ้ยอะไรเนี่ยอัพโอ้ยอะไร <laughs> มีโอ้ยด้วยปูซ่าบ้าพลัง
อะไรนะไอ้ที่โกงความตายมันชื่อภาษาอังกฤษว่าอะไรนะ
เจ็ดต้องตายโกงความตายครับภาคแรก
ภาษาอังกฤษชื่อว่าอะไรนะ
Final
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 Destination
เออ Final Destination
Destination ครับ
ไม่มีไม่มีเซเว่นสักคำอะแต่ชื่อหนังเจ็ดต้องตายโกงความตาย
เออ
เออ เจ็ดคนไง
เออเจ็ดคนภาคแรก
เออ ภาคแรกภาคแรก
มีหนังหลายเรื่องมากนะหนังไทยอ่ะฝรั่งชื่อสั้นมากมันแปลไทยยาวมาก
ดูรักเรือล่มไททานิก
ชุล
ค่ะอันชันน้ำผึ้งใคร
ชื่อไทยชื่ออย่างนั้นจริงๆเหรอ
อะไรนะครับ
อันนี้ชื่อเล่นหรือชื่อจริงๆอ๋ออันนี้เขาไม่มีชื่อไทย
เอ่อ ชื่อลาว
อ๋อ
คนลาวคนลาวเขาเรียกชื่อชูรักเรือล่มครับ
เออเป็นไปได้
อ๋อชูรักเรือล่ม
ใครทำ
แปลตามบทนะเนาะ
อืม ใช่
โกโก้เย็นของใครครับ
ของอาจารย์ครับเอ้ย
เอ้ย
อันนี้
ไม่ใช่
บ้าอาจารย์โกโก้ร้อน
มันนมอันนี้มันนม ของพี่หมีเปล่า
ขอบคุณครับ
ไม่เป็นไรน้อง น้องหมี
โอ้มีโกโก้ปั่นด้วยว่ะเออเราก็ไม่คิดถึงโกโก้ปั่นว่ะ อ๋อแต่เรามีแตงโมปั่น
ใช่ครับ
แตงโมปั่นครับ
แตงโมปั่นของอาจารย์สั่งแตงโมปั่นใช่ไหมครับ
แตงโมปั่น
ต้องแม่เช็คด้วยนะว่าใส่นมมาหรือเปล่าแตงโมปั่นอาจารย์
แล้วหนูแล้วหนู หนูกินกับใครอ่ะหนูกินกับข้าวเหรอแล้วข้าวไปไหนอ่ะ
กินเพื่อว่าที่จำเป็นอะโวคาโด
ป้า ป้าทำไมหนูไม่สั่งข้าวด้วยอ่ะ
ก็นี่ไงแม่เขาสั่งมา
แม่กินไก่เนี่ยเหรอ
ไม่แม่มันข้าวเขาเหลืออยู่แล้วเดี๋ยวก็
เดี๋ยวนะไอ้แตงโมปั่นนี่เนื้อมันอยู่ในน้ำป่ะ
อยู่ครับ
อยู่
อยู่ครับ
ตายกินไม่ได้นี่หว่า ใครกินแทนอาจารย์แล้วกัน เออเออกินแทนอาจารย์หน่อย
เอาโกโก้ปั่นดีกว่าครับอาจารย์
เออลืมลืม
เอาโกโก้เย็นปั่นครับไม่ใส่
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวก่อน
นม
สวัสดีครับทุกคน
เอาไหมอาจารย์
อ่าเมื่อกี้มาสั่งร้อนไปแล้ว
ใช่ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวเย็นถ้าจะเอาเดี๋ยวค่อยสั่งใหม่
ใช่ใช่
เอาแค่นี้ก่อนเออเดี๋ยวค่อยสั่งเพิ่มทีหลัง
เดี๋ยวให้สั่งเพิ่ม
เออผมบล็อกคุณห้านาทีไม่ใช่เหรอครับ
ปลาร้าแซลมอน
คุณมาพิมพ์ได้ไงครับคุณคุณคุณน้ำตาลครับ
ปลาร้าแซลมอนของใครเด้อ อ๋อ
มันมันมันถึงเวลาห้านาทีแล้วฮะ
บล็อกจริงปะเนี่ย
ผมล้อเล่นเขา
เนี่ยเอาอีกแล้ว
<laughs> ไม่ใช่อาจารย์
มันชอบพูดเพ้อเจ้อเนี่ย
ต่อหน้าต่อตาเลยนะ
ก็คุณน้ำตาลชอบมาแกล้งผมอ่ะ
ไม่ได้
เขาเขาบอกฉันบล็อกตัวเอง
กินเลยอาจจะกินไม่ได้
แม่คะ อ๋ออาจารย์กินไม่ได้
ใช่แม่กินเลยแม่กินเลย <laughs> โดนแล้วหนึ่ง
อาจารย์กินไม่ได้แม่
<laughs> โดนแล้วหนึ่ง <laughs> เออมีการบล็อกตัวเองด้วยนะอย่างงา
นี่อร่อยวะ
เออมันต้องกินไอ้นี่เข้าไปด้วยสิข้าวเหนียวจะได้อิ่มอิ่ม
ปาด
อืม
ปาดอร่อยอ่ะ
จ๋า
อร่อยอ่ะลูก
เอาเลยแม่กินก่อนเลยจกเลยจกเลย
แม่จบนะ แม่จบนะ
จกจกเลยจ้าจกเลย
ให้เขาดูเดี๋ยวเอาอาหารวางแล้วให้คนอื่นเขาดูให้คนในไลฟ์สดดูอันนี้ไลฟ์สดยัง
ทะเลค่ะ
ไปแล้วใช่ไหม
ได้แล้วครับ
เดี๋ยวจะจะได้เปิดคอมเมนต์ตรงนี้
ต้องถ่ายให้ร้านเขาดูด้วยไหมครับอาจารย์ภาพ
ของ ของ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 
ไม่เดี๋ยวเขามาถ่ายเขาเองมั่ง
อันนี้อันนี้เขาเลยของ
อย่ารอก่อนไหม
รอให้เขามาถ่ายก่อนครับ
รอให้เขามาถ่ายก่อนไหมคะอาจารย์
ทีมงานเราจะมาถ่ายอาหารป่ะ
เออ
เดี๋ยวทีมเราจะมาถ่าย
มาถ่ายอาหารไหมลองลอง
ถ่าย
นี่ผมให้ดูคร่าวๆก่อนนะ
โอ้ยข้าวเหนียวเขาร้อนมากเลยอ่ะ
นี่
โอ้ไหมรีบถ่าย
ดูดิดูปลาหมึกดิ
สวย ข้าวเหนียวเขาร้อน
แหลมอย่างนี้เราถ่ายได้ไหมมันเป็นอาหารอ่ะมันจะบล็อกอ๋อถ่ายได้ใช่ไหมแต่ถ้าเป็นแก้วไม่ได้เนาะ
ถ่ายได้
อันนี้เป็น
เออถ่ายได้ถ่ายไปเลย
แก้วไม่ได้ก็เอาแก้วหลบ
อันนี้อะไรอ่ะ
แม่เอาแก้วหลบให้หนูลูก อันไหนเห็นยากเลย
เขา
ของปั่นเนี่ย
ไหนคะ เอ่ออัญชันอัญชัน
เนี่ย
อ๋ออัญชันน้ำผึ้งมะนาวครับ
แม่อุ้ย
ใช่อากาศดีอากาศดี อากาศดีอาจารย์ชอบนี่อาจารย์ชอบ
เดี๋ยวจอง จอง จองอาหารไปเลยนะ วันที่
ยี่สิบแปด
ที่เรามาเนี่ย
อ๋อยี่สิบแปดเดือนหน้าเลยครับ
เดือนหน้าอาจารย์
เออเดือนหน้านะ
จองไปเดือนเลยเหรอ
ที่ว่ามีของอะไรสถานอะไรชายด้านทันอีกอันนึงก็คือยี่สิบแปดนี้ใช่ไหม
เดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขา
ยังยังไม่ยังไม่แน่ใจครับ
confirm กันครับ
ยังไม่แน่ใจแต่ว่ามีโรบินสันบ่อวินอยู่
วันที่อะไร
ยี่สิบแปดนี่แหละ
ยี่สิบแปดเดือนหน้า
ราคาอาหารไม่แพงครับพอดีว่า
มีไปบ่อวินอยู่แล้ว
ร้าน ป้าบุญเนี่ยเขาจะค้าให้อาจารย์ครับ
ก็เลย จะ
ใกล้ๆก็ได้ใกล้ๆก็จองอีกทีนึง
ผม อ่า
ไกลไป
อะไร
นี่นะนกอีก๋อย
<coughs> นี่คุณน้ำตาพิมพ์พิมพ์มาว่านกอีก๋อยปีนต้นไม้ เออใช่เนาะเนี่ย ปีนแล้วเห็นป่ะ นกอีก๋อยนกอีก๋อย
ทำไม
สาขาห้าครับ
ทำไมชื่องั้นน่ะ
ไม่รู้สิถ้าคุณน้ำตาลบอกว่าชื่อนก
เขาไม่กี่สาขาเจ็ดเหรอ
นกนกอีก๋อยอะไรนะฮะ
เจ็ดสาขาเหรอ
เจ็ดสาขา
น่าจะใช่ฮะ อันนี้สาขาห้า
อันนี้ของปันหรือเปล่า แล้วแล้วใครสั่ง
เนี่ยเขาปล่อยให้กูนั่งมองกับข้าวพวกมึงดูกันแล้วกัน นั่งแดกต่อหน้าต่อกากูไม่มีความเกรงใจ แต่มึงดูหน้าสลอนเนี่ยเลยมึงให้กูด่าแล้วเนี่ย แล้วแดกนะกูบอกให้เลยไม่ต่ำกว่าชั่วโมงครึ่ง
<laughs> อะขำ
แล้วเวลากูอยู่คนเดียวคิดดูแล้วกันในห้องในโรงแรมเนี่ยนั่งแดกกันสนุกสนานคุยกันเพ้อเจ้อไร้สาระปล่อยกูนอนโรงแรมปล่อยกูนั่งไลฟ์สดด่าพวกมึงอยู่แล้วไม่ให้กูด่าได้ยังไง
ขำอะไรทุกคนขำอะไร
เขาก่อนเรา
อาอาจารย์เบาๆครับอาจารย์ผมอาจารย์ครับ
สำนึกไม่ทัน
ไม่ใช่ผมผมอายคนอื่นครับอาจารย์
อาจารย์
ไปนั่งไปนั่งตรงนู้นไปนั่งตรงนู้นดีกว่าวะ
นี่กูด่าต่อหน้าเลยเนี่ย
สำนึกไม่ทัน
อาอาจารย์เบาๆครับผมผมผมอายคนอื่น
พี่การ ขอพี่นันพี่การ
กินเลยกินเลยไม่ต้องย้ายที่ย้ายทำไมเรา
ครับ
กินในรถจะกินมาแล้วมันจะมาอายก็กินต่อหน้าแค่นี้
คุณ คุณน้ำตาลไม่ไม่น่ารักเลย
เดี๋ยว
มาสมน้ำหน้าเรา
เอาแล้วใครสั่งไอ้กุ้งสดมา
ไม่รู้เหมือนกัน
จะย้ายเป็นนี่แล้ว
เอาโน้ตบุ๊กให้อาจารย์
นั่นไงพี่การพี่เอาไว้ตรงนั้นหน่อยเดี๋ยวผมไปนั่งด้วยตรงใกล้ๆนั่นน่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เราก็แค่ขยับไปมุม
ถ่ายภาพนะเดี๋ยวเราค่อยกิน
อ๋อได้ครับ
โต๊ะหน่อยนึง
พี่หมีต้องสลับที่กับผม
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวทีมงานเขา
เออให้ให้แหลมมานั่งข้างอาจารย์เนี่ย
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว ได้ครับได้ครับ
เดี๋ยวขอทีมงานเขามาถ่ายภาพ
เสียงอาจารย์เสียงดังไม่ใช่อะไรนะ ผมเขิน เขิน
เดี๋ยวก็กินใช่ไหมจบก่อนจบก่อน
เขินลูกค้าคนอื่น
เดี๋ยวต้องจัดก่อน
จัดก่อนจัดจัดโต๊ะก่อน
ใช่ครับ
จัดระเบียบแป๊บนึง
โอ้โหแหลมมึงโดนแล้ว
ผู้ใดดิ
น้องนุ่นบอกว่าโอ้หนูอัดไว้หลายคลิปเลยค่ะ
อะไรหรอ
อันนี้มุมอาจารย์นะห้ามใครมายุ่ง
อัดคลิปอาจารย์ด่าพวกเรา
อ๋อนี่เดี๋ยววางโน้ตบุ๊กนี่หว่า
อ๋อ ไม่เป็นไรนี่ ทำยังกับเพิ่งเคยโดนด่า
<laughs>
นี่ไม่ใช่ครั้งแรกจ้า
เหรอรู้สึกเหมือนเหมือนเพิ่งโดนครั้งแรกแล้วมันเจ็บไงไม่รู้ <laughs> เจ็บจี๊ด
เจ็บจี๊ดเหรอ
โอ้โหพี่เดียบอกรุ่นนี้ไม่น่าเขินอะไรเลย แอด <laughs> พี่เดียนี่น้องเองพี่
เดียไหน
เดียไหน
เดียนิชาพาเพลินเหรอ
ไม่ใช่ไม่เขาพี่เขาเขียนมาว่า ยูเดียอะไรครับ
ยูเดียไมเดีย
อ๋อ
ยูเดียไม่ได้ใช่
เดียอ๋อ
คือใครอ่ะ
คือใครอ่ะ
ไม่รู้ครับอุ้ยมีคนใส่แว่นให้อาจารย์ <laughs> ไปแล้ว
ไหนอ่ะ
อ๋อพี่โบอ่ะพี่โบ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 ซ่าจะใส่แว่นให้อาจารย์ คิด <laughs> พี่พี่พี่เขาบอกว่าคิดว่าด่าเป็นคำเป็นเป็นคำชม จ้าพี่
ด่าต้องเป็นคำด่าสิด่ามันจะเป็นคำชมได้ยังไง
<laughs> ขอแคปนกหน่อยไหนนก นกเหรอนะ มันไม่เห็นหน้านะพี่
อุ้ยเคยกินแต่แคบหมูมีแคบนกด้วยเหรอ
ไม่ใช่ <laughs> แคปจอแคป
อ๋ออ๋อ
capture
อ๋อโทษที
capture
โหยแคปนก
เออไอ้นี่เนี่ย
มุกไหน
นกอีก่อยปีนต้นไม้
เพื่อความ
นี่เป็นอะไรกับนกอีก่อยมันคุณน้ำตา
เพื่อความสะดวกสบายเราควรมุดโต๊ะ
เออ
แป๊บนึงนะฮะเดี๋ยวอินเทอร์เน็ตทีหลังครับ
อืม
มุดเข้าไป
อาจารย์ผ้าที่ห่อเมาส์ให้อาจารย์อาจารย์เอาเช็ด
ดูบ้าน
ต้องเช็ดฝุ่นด้วยนะครับบางทีมันเนี่ยครับ ผมเห็นเหมือนอาจารย์มีแปรง
อ้าวพี่หมีนั่งได้
แล้วกล้องอ่ะ
แปรง
ฮะเดี๋ยวกล้องเดี๋ยวผมขยับให้
เดี๋ยวมันไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเป็นคราบ
โกโก้พี่
<laughs> หายหายนะ
แป๊บนึงนะ
หายนะ
โอ้ยแม่กินแล้วเด้อ
กล้องแอปปัดหล่อมาก
แม่กินแล้วอืม
อะไร
ข้าวเหนียวไม่เย็น
อ๋อได้ไหม
เล็กจัด อุ้ยทางนี้ก็ได้นี่หว่า
อ่ะ เออ
กินแล้วกินแล้วด้วยแม่ฟันไม่ดีค่อยๆเคี้ยว
ได้ไหมได้ไหมทางนั้น
ปลามันดูดมืออ่ะ
เนาะ
กินอ่ะมันดูดมืออ่ะ
มันมันจะกระจีไหม
ไม่หิว
มันจะกระจีไหม
ไม่มันนิ่มๆยังไง
เหรอ จะกระดุยจะกระดี
ถ้าปลาดูดมือถือว่า
เออสาขาห้าครับคุณแต่สาขาห้าใช้กล้องอะไรชัดมากอ๋อ
ยังโอเค
iPhone ฮะสิบสาม Pro Max นะฮะทุกคน โอ้ยของอาจารย์ชัดกว่านะอาจารย์ของอาจารย์สิบหกเด้อ
เราตื่นทำใช่ไหม
ของอาจารย์สิบหกนะฮะ
พี่หมีตั้งก่อนตั้งให้หน่อยครับ
อาจารย์
โอเค
อืม
ตั้งตั้งขอบคุณครับ
เขาเป็นสาวตื่นทำใช่ไหม
ใครอะ
โอปอ
ใช่โอปอ
เขาเป็นสาวตื่นทำ
สาวน้อยสาวน้อยฮิปฮอป เพราะว่า
หอบใช่ไหมหอบหอบหรือหอบ
ฮิปฮิปฮอปฮิปฮอป
ฮิปหอบ
สร้อยสร้อยใหญ่สร้อยใหญ่
ฮิปหอบ
ขยับให้ก่อนครับ
อร่อยมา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 อ่าฮะ
อ่ะแล้วตกลงกินเลยใช่ไหม